อยู่ที่ไหนเนี่ย งานสัปดาห์หนังสือเหรอ
ใช่
ศูนย์ประชุมเศรษฐกิจเหรอ ซื้ออะไรบ้างเนี่ย ซื้อแต่ของเล่นใครมาซื้อสื่อกันนะ
ไม่ใช่
เนี่ยดูเห็นไหมคนเยอะไหม
เยอะมาก
แต่ก็ถือว่าไม่ถึงกับหนาแน่นมากนะยัง
แต่ว่าร้านนี้แบบ
เขา
ว่าร้านนี้ขายถูกมาก
ขายอะไรกัน
มันพวกสกุลนะซื้อมาของเล่นร้านน่ารักอ่ะ
หรอ
ครกละ100 บาทเอ้ย500ได้ ที่นี่เหรอไม่แน่ใจอ่ะ
เดี๋ยวเดินดูกันเนี่ย เดินผ่านก็ถาม
ยังไม่ได้ถาม
อันนี้มาป่วนงานหนังสือเยอะนะเนี่ย
ใช่มันต้องไป ก็เป็นเจน